คลิปนี้พลอยจะพาไปดูขั้นตอนการวัดตัวโดยละเอียดนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะวัดตัวหรือว่ากำลังจะตัดชุดในช่วงนี้ สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไปดูได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะก็เราจะมาทำการวัดตัวโดยละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดกำหนดให้เราหาเชือกหรือว่าสายวัดก็ได้มาพันที่เอวรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นจุดกำหนดยาวหน้ายาวหลังเนาะ ยาวหน้าก็จะวัดตั้งแต่ปุ่มคอลงมาจนถึงเส้นนี้นะคะ 35 อันนี้เรียกยาวหน้านะ ยาวหลังก็จะวัดตั้งแต่ปุ่มคอด้านบนตรงนี้เห็นไหมวัดลงมาจนถึงนี่ 39 นะคะ ยาวหลังตัวนี้ 39 ต่อไป ไหล่ก็คือวัดตั้งแต่ ปุ่มไหล่ตรงนี้นะคะ ยาวไปจนถึงปุ่มไหล่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เรียกไหล่ อันนี้เรียกการวัดไหล่ บ่าหน้าก็จะวัดตั้งแต่ ตรงรักแร้ บ่านี้บ่าข้างขวาไปจนถึงข้างซ้ายนะคะ อันนี้เท่าไหร่31 32ประมาณนี้เรียกบ่าหน้า
บ่าหลังค่ะ
บ่าหลังก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าด้านหลัง ก็เป็นนี่ ด้านหลังตรงรักแร้นะคะมาจนถึงนี้ บ่าหลัง
รอบคอค่ะ
รอบคอ ในหุ่นนี้จะวัดง่ายนะ มันมีเส้นอย่างนี้
ใช่
รอบคอม้วนไปแบบนี้เลยค่ะ นี่รอบคอ วิธีการวัดรอบคอนะคะมาใกล้ๆได้นะ ให้เห็นชัดๆต่อไป
รอบรักแร้ค่ะ
รอบรักแร้ก็ วัดจากใต้รักแร้ ขึ้นไปถึงปุ่มไหล่นะคะ ปุ่มไหล่ ให้เขาเท้าสะเอวก็ได้นะคะแล้วก็ให้ลองขยับดูว่า มันตึงหรือเปล่าถ้าไม่ตึงก็ถือว่าพอดีค่ะ
รอบอกค่ะ
รอบอก รอบอกก็วัดจากจุดเหนือสุดของอกเลยนะคะ
อกค่ะ
เหนืออกก็วัดขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะใต้รักแร้ ม้วนขึ้นมาตรงด้านบนนะคะ นี่ อันนี้เรียกเหนืออกเรียกการวัดเหนืออกนะคะ
ใต้อกค่ะ
ใต้อกก็คือวัดข้างใต้อกใต้ราวนมเราค่ะ เรียกว่าใต้อก เอาให้พอดี
แล้วก็อกห่างค่ะ
ห่างจะวัดจากหัวนมนึงไปอีกหัวนมนึงนะคะ เรียกอกห่าง
อกสูงค่ะ
อกสูงนี่มี2ตำรานะวัดจากตรงนี้ วัดจากตรงนี้มาตรงนี้ก็ได้แต่ว่าจะได้น้อยกว่า ที่พลอยเรียนมาก็คือครูสอนให้วัดจากตรงปุ่มไหล่ตรงนี้ยาวลงมานะคะก็จะได้ประมาณ22เรียกอกสูง
รอบเอวค่ะ
รอบเอว รอบเอววัดตามเส้นนี้เลยก็ได้ค่ะ เส้นที่เรากำหนด อันนี้เรียกวัดรอบเอวนะคะ ไป
รอบสะโพกเล็กค่ะ
สะโพกเล็กก็ลง
ส่วนโค้ง
นี่สะโพกเล็กนะคะลงมาจากเอว10เซน อยู่ที่ประมาณนี้เรียกสะโพกเล็ก แล้วก็สะโพกใหญ่ ปลายก้นลงมาจากเอว 20 เซนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ กระโปรงยาวก็วัดจากเอวลงมานะคะ วัดจากเอวลงมานี่ ถึงว่าเราอยากได้กระโปรงยาวประมาณไหนให้พอดีกับปลายก็วัดจากปุ่มไหล่ลงมาเลยค่ะ จนถึงปลายแขน 97
แขนกว้างค่ะ
แขนกว้างแขนกว้างก็คือจะเป็นต้นแขนของเรานะคะ แขนกว้างเป็นวัดจากต้นแขนของเรา30 ข้อศอก แล้วก็ ข้อศอก 25 ตรงนี้ช่วงกลางแขน 23 แล้วก็ปลายแขน 16 ก็จะประกอบด้วยต้นแขน ข้อศอก กลางแขนและปลายแขนนะคะ เราเรียกแขนกว้าง
ค่ะ แล้วก็จะวัดไหล่ถึงศอกค่ะ
ไหล่ถึงศอก วัดจากปุ่มไหล่ลงมาจนถึงศอกจดไว้อันนี้ได้32 31 แล้วก็วัดจากปุ่มศอกลงมาจนถึงนี้ ปลายแขนได้56 โอเคค่ะ และนี่คือขั้นตอนการวัดตัวโดยละเอียดนะคะ ใครที่กำลังต้องการที่จะวัดตัว ก็สามารถเซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลยนะคะ คลิปนี้พลอยขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย